คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนใช้ชีวิตเหมือนกัน แต่บางคนก็ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว ในขณะที่บางคนเหมือนวิ่งอยู่ที่เดิม คุณเองก็ทำงานหนักนะ คุณก็พยายามนะ แต่ทำไมเงินในบัญชีมันยังไม่ไปไหน จริงๆ แล้วปัญหาอาจไม่ใช่ว่าคุณนั้นไม่เก่งพอ แต่มันอาจจะเป็นเพราะนิสัยบางอย่างที่คุณทำอยู่ทุกวันโดยไม่รู้ตัว ว่ามันกำลังขัดขวางความสำเร็จของคุณเองอยู่นะครับ วันนี้ผมจะมาพาให้คุณดู 5 นิสัยเล็กๆ ที่อาจทำให้คุณไม่รวยสักที ถ้าคุณกำลังทำสิ่งเหล่านี้อยู่ ระวังให้ดี เพราะมันอาจเป็นตัวฉุดรั้งอนาคตของชีวิตคุณ เราไปกันที่นิสัยแรกกันเลยดีกว่า นั่นคือสิ่งที่คุณคิดว่าเดี๋ยวก่อน คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ ว่าเวลามีไอเดียดีๆ แต่ต้องบอกตัวเองว่า เฮ้ย เอาไว้ก่อนดีกว่า หรืออยากจะเริ่มธุรกิจแต่ยังรอให้ทุกอย่างมันพร้อมเสียก่อน หรืออยากจะลงทุนในบางสิ่งบางอย่าง แต่เราก็ยังศึกษาไม่จบสักที ความจริงนั้นก็คือความพร้อม 100% มันไม่มีอยู่จริง คนรวยและคนที่ประสบความสำเร็จจะรู้ว่าการลงมือทำสำคัญกว่าการรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ คุณเจฟ เบซอสนะครับ เจ้าของ Amazon เคยพูดไว้ว่าถ้าคุณรอจนทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แสดงว่าคุณเริ่มช้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีไอเดียอะไรที่สามารถเริ่มได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย ก็จงเริ่มทำมันเลยตั้งแต่วันนี้ แม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์ในวันแรก หรือยังไงก็ตาม คนที่รวยคือคนที่ลงมือทำไม่ใช่คนที่รอ มาต่อกันที่นิสัยที่2ดีกว่าครับ ก็คือคุณใช้เงินแบบไม่มีแผนใดๆ ลองคิดดูถ้าคุณหาเงินได้เดือนละ 50,000 แต่ใช้จ่ายเดือนละ 50,000 คุณจะรวยได้ยังไง คนทั่วไปนะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวหาเงินให้เยอะขึ้น เดี๋ยวก็จะดีขึ้นเอง แต่ความจริงคือคนรวยไม่ได้รวยเพราะหาเงินเยอะ แต่รวยเพราะเก็บเงินและลงทุนได้ดีกว่าคนอื่น วอร์เรน บัฟเฟตต์ มหาเศรษฐีระดับโลกเขาก็เคยพูดไว้ว่าอย่าเก็บเงินที่เหลือจากการใช้จ่าย แต่ให้ใช้จ่ายจากเงินที่เหลือหลังจากการออม ถ้าคุณอยากรวย คุณต้องเริ่มบริหารเงินของตัวเองเลยตั้งแต่วันนี้ ลองตั้งกฎง่ายๆนะครับ เก็บก่อนใช้เสมอ เช่นหัก 20% ของรายได้แล้วไปลงทุน ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น เงินที่หายไปกับของไร้ค่า คือเงินที่คุณสามารถเอาไปทำให้มันงอกเงยได้ และทำให้เงินทำงานแทนคุณไม่ใช่ทำงานเพื่อเงินไปตลอดชีวิต และนี่คือนิสัยที่3ที่มันอาจจะเจ็บจี๊ดถ้าผมบอกคุณออกไป นั่นคือคุณแคร์คนอื่นมากเกินไป เคยไหมเวลาทำอะไรสักอย่างแล้วจะต้องหยุดเพราะว่ากลัวคนอื่นจะมองว่าเขาคิดยังไง คนอื่นจะคิดยังไงถ้าเราลองทำธุรกิจแล้วล้มเหลว เราเริ่มทำคอนเทนต์แล้วไม่มีคนดูหลักเขาจะคิดยังไง หรือว่าหากเราลาออกจากงานไปทำสิ่งที่รักแล้วเขาหัวเราะเยาะเราล่ะ ข่าวร้ายคือไม่มีใครสนใจคุณขนาดนั้น คนส่วนใหญ่มัวแต่สนใจชีวิตตัวเอง ไม่มีใครมานั่งวิเคราะห์คุณทั้งวันหรอก คนรวยเขาก็จะคิดต่างออกไปครับว่าพวกเขาน่ะกล้าทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำกล้าเริ่มในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าเริ่ม พวกเขาไม่ได้มาเสียเวลาแคร์เสียงวิจารณ์จากคนที่ไม่ได้มีผลกับชีวิตของเขา และพวกเขาเลือกฟังคำแนะนำจากคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่เอาแต่พูดแต่ไม่เคยลงมือทำนั่นเอง อย่าลืมจงเลือกทางเดินของตัวเองและอย่าปล่อยให้ความกลัวทำให้คุณติดอยู่ที่เดิม นิสัยที่ 4 นี้คือคุณคิดว่าคุณจะต้องทำทุกอย่างเอง ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ครับ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้ทำทุกอย่างด้วยตัวเองทุกอย่าง คือพวกเขานะครับเรียนรู้ว่าจงโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองถนัด และให้คนอื่นช่วยในสิ่งที่ไม่ถนัด ตัวอย่างง่ายๆ คุณอยากเริ่มธุรกิจแต่ไม่เก่งเรื่องการตลาด เราก็แค่หาคนมาช่วย คุณอยากลงทุน แต่ไม่มีเวลาเรียนรู้ คุณก็จ้างที่ปรึกษาทางการเงินมา คุณอยากสร้างรายได้เพิ่ม แต่ไม่รู้จะทำยังไง คุณก็แค่เรียนรู้จากคนที่เขาทำสำเร็จมาแล้ว เวลาของคุณมีค่า ถ้าคุณเสียเวลาไปกับเรื่องที่ไม่ใช่จุดแข็งของคุณ คุณกำลังพลาดโอกาสที่จะใช้เวลาไปกับสิ่งที่จะสร้างความมั่งคั่งอย่างจริงจังของคุณ และมาถึงนิสัยสุดท้าย นิสัยที่ 5 เพราะคุณอยู่แต่ใน comfort zone ของตัวเอง ในความจริงข้อหนึ่งที่โหดร้ายที่สุด นั่นก็คือไม่มีคนรวยคนไหน ที่จะอยู่ใน comfort zone แล้วรวยขึ้นมาได้ คนรวยยอมออกมาจากความสบายเพื่อไปเจอกับความท้าทายใหม่ๆ พวกเขากล้าทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำ และก็เรียนรู้ทักษะใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา พวกเขาอาจจะกลัวความล้มเหลว แต่เขาก็ทำ เพราะเขารู้ว่าทุกความล้มเหลวคือบทเรียนที่จะทำให้เขาใกล้ความสำเร็จมากยิ่งขึ้น และถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตมันเดิมๆ มันซ้ำๆหมดไฟ คุณลองถามตัวเองดูว่าคุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆบ้างในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา หรือคุณได้ลองทำอะไรที่ทำให้คุณเติบโตขึ้นจริงๆแล้วหรือเปล่า และสิ่งที่สำคัญคือคุณกำลังติดอยู่ในวังวนของการใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่มันดีขึ้น คุณต้องกล้าทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน และผมขอสรุปทิ้งท้ายไว้นะครับ 5 นิสัยเล็กๆที่มันอาจทำให้คุณไม่รวยสักที 1 คือหยุดรอความพร้อม คุณควรจะลงมือทำได้เลย 2. หยุดใช้เงินแบบไร้แผน แค่เริ่มเก็บและลงทุน 3. หยุดแคร์คนอื่นมากจนเกินไป ให้โฟกัสที่เป้าหมายของตัวเอง 4. หยุดคิดว่าต้องทำทุกอย่างเอง คุณควรที่จะเรียนรู้ที่จะให้คนอื่นมาช่วยในสิ่งที่คุณไม่ถนัด 5. หยุดอยู่ใน comfort zone กล้าทำในสิ่งที่ท้าทาย สุดท้ายแล้วนะครับ คุณจะรวยหรือไม่ไม่ได้อยู่ที่ดวงแต่อยู่ที่นิสัยของคุณเองทั้งนั้นนะครับ ถ้าคุณเปลี่ยนได้ตั้งแต่วันนี้ อนาคตของคุณก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาล อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ กดติดตามช่อง Mr.Qeng พัฒนาชีวิตให้เก่งรอบด้าน และคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่า นิสัยข้อไหนที่คุณคิดว่ากำลังขัดขวางความสำเร็จของคุณอยู่ เจอกันในคลิปหน้า ขอบคุณครับ